ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปไทเปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูกรอบแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดหลงซานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านชุนช่วยถังนะคะ เป็นร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก สวัสดีค่ะ ช่อง Net Not Net ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปไทเปนะคะ ก็คือเรากำลังจะหารถไฟนะคะ ที่จะไปลงไทเป Main Station นะคะ แล้วก็ไปฝากกระเป๋าก่อนนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวรอบๆไทเปแบบคร่าวๆกันก่อนค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังรอสายอะไรเพื่อจะไปไทเปคะ
1161
1161 นั่นเอง แล้วไปลงที่สถานีซงซานใช่ไหม แล้วก็ไปต่อนั่นเองนะคะเพราะ
ใช่ ซงชาน
ว่าเราจะไปวางกระเป๋าก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยวกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถไฟสาย 1161 ที่จะไปลงที่ซงซาน Station นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อรถไฟอีกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอตัวนั่งกันก่อน แล้วไปเจอกันที่ซงซาน Station ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าตึก City Link นะคะ ก็คือเดินขึ้นมานะคะจากสถานีซงซาน Station นะคะ แล้วก็กำลังรอสาย 66 นะคะ ที่จะไปตึกไทเป 101 ค่ะ เพราะว่าที่พักโรงแรมเราอยู่แถวๆนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปฝากกระเป๋ากันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระกันค่ะวันนี้ สรุปตอนนี้นะคะ เราลงผิดต้องไปอีกกี่นาทีคะ37 นาทีค่ะทุกคนเรามาลงที่ไทเป 101 หมุดมันปักผิดอะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาทางไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาลงสถานีเจียงไคเชกนะคะ ที่จะไปลงสถานีซี่เหมินเพื่อที่จะไปฝากกระเป๋าค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปวัดเสียไห่เชิงหวงนั่นเองค่ะ เรากำลังจะต่อรถอะไรคะ
302 นี่
302 โอเค
นั่งไปแค่3ป้ายก็ถึงแล้ว
แล้วก็ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปถึงที่นู่นกันเลยดีกว่าค่ะ ระหว่างเรารอรถนะคะ สภาพเราสองคนนะคะ นั่งแล้วค่ะ เมื่อยมาก
เมื่อยมาก
เพราะว่ารอ 20 นาทีอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางมาฝากแล้วเนาะ โอเคบาย ค่ะที่นี่นะคะก็คือชื่อว่าวัดเสียไห่เฉิงหวงนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเทพเจ้านะคะ ชื่อเทพเจ้าเฉิงหวงค่ะ ซึ่งที่เนี่ยมีตำนานมานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะเทพเจ้าเฉิงหวงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่จีนในมณฑลฟู่เจี้ยนนะคะ ตั้งแต่รัชสมัยราชวงศ์ชิงจนย้ายมาอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีประวัติยาวนาน ที่นี่เขาจะเชื่อว่าส่วนใหญ่จะขอคู่ครองอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าสมมติว่าซื้อรองเท้าใช่ไหมคะ มาวนรอบกระถางเนี่ย3รอบนะคะ แล้วก็เอารองเท้านั้นไปไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ จะทำให้สามีหรือว่าคู่รักเนี่ยจะไม่หนีไปไหน อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของคนที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเข้าไปไหว้เพื่อสักการะบูชากันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือวัดหลงซานนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปวัดหลงซานไปไหว้พระนะคะ เราก็ขอแวะกินข้าวหมูกรอบนะคะ ร้านดังร้านเด็ดเลยนะคะ ที่ส่วนใหญ่อะคนจะชอบมากินกันเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะลองสั่งมานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เราสั่งนะคะ เป็นหมูกรอบแล้วก็ตับหมูไก่แล้วก็เหมือนข้าวต้มอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายอินเสิร์ตภาพอาหารให้ดูค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ข้าวต้มมาแล้วนะคะ นี่ หอมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อน ตัวข้าวต้มเขาอะค่ะ มันจะมีความแบบ ขอลองอีกที มันจะเหมือนน้ำต้มกระดูกหมูอะแล้วก็ใส่ลงไปในข้าวต้ม แล้วก็จะมีหมูหวานๆรสชาติหวานๆอยู่ในนี้ คือโดยรวมอร่อยมาก เป็นร้านที่คนไทยกินได้ ดีมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูกรอบนะ เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงที่เขาให้มา นี่ดูดิทุกคน อร่อยมาก มาลองกันกินผักดีกว่า อร่อยมาก หมูกรอบเด้งมากทุกคนจะบอกว่า นุ่มมาก ดีมาก เลิศ เมนูสุดท้ายละไก่ อืม หรอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดหลงซานแล้วนะคะ ที่วัดหลงซานก็คือแบบศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอกว่าขออะไรก็ได้อย่างนั้นเลยบางคนมาขอเนื้อคู่ก็ได้กลับไปด้วยนะ หรือว่าแบบกลับไปสักพักหนึ่งก็มีคนที่แบบเหมือนสเปคเราที่เราขอเข้ามาด้วย ก็เป็นเรื่องที่แบบคนที่นี่เขาเชื่อกันมากค่ะ ที่จริงเนี่ยวัดหลงซานเนี่ยได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่2นะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเจ้าแม่กวนอิมข้างในวัดหลงซานเนี่ยกลับไม่ได้เป็นอะไรเลยทำให้คนที่เนี่ยยังเลื่อมใสศรัทธามากขึ้นไปอีก ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ข้างในที่วัดหลงซานกันค่ะ โดยที่นี่นะคะเขาบอกว่าจะมีทริคเล็กๆนะคะสำหรับสายมูนะคะ ก็คือเข้าประตูมังกรแล้วก็ออกทางประตูเสือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะซื้อเครื่องรางของขลังพกติดตัวนิดๆหน่อยๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ซื้อเครื่องรางมาแล้วค่ะ ซึ่งของเรานะคะซื้อเป็นเครื่องรางความสุขนั่นเองค่ะ อยู่ที่ประมาณ 460 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกก็คือชุนชุยถังกันค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านชุนชุ่ยถังนะคะ เป็นร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้เจ้าแรกของโลกเนี่ยมันรสชาติยังไงกันแน่นะคะ ซึ่งในไต้หวันเนี่ยเจ้าแรกของโลกเนี่ยมันอยู่ที่เมืองไถจง แต่ที่เรามาเนี่ยมันไม่ใช่เมืองไถจงนะทุกคน มันคือเมือง ไทเปค่ะ ซึ่งราคาที่นี่ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน แต่เรามาดูว่าคุณภาพรสชาติของชานมของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง โดยที่นี่นะคะจะมี 2 ไซส์ก็คือไซส์ S กับ M ไซส์ S เนี่ยจะอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ส่วนไซส์ M เนี่ยจะอยู่ที่ 190 ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกอย่างเดียวด้วย ยังมีอาหารคาวหวานต่างๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะไอ้เจ้าชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกมาส่งแล้วนั่นเองค่ะ นี่เขาก็จะตีฟองมาข้างหน้าอย่างนี้เลยนะคะ เราสั่งเป็นชานมไข่มุกแบบดั้งเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ไข่มุกเขาอะค่ะทุกคน พอดีคำมากๆ คือเขาไม่ใช่ไข่มุกแบบก้อนใหญ่ๆนะ คือมันแบบเล็กๆ พอดีคำ แล้วก็ชาของเขาเนี่ยจะหอมขึ้นมาเลยเป็นแบบเป็นชาแบบหอมๆ กลิ่นชาเนี่ยจะขึ้นมาเลย แล้วก็ไข่มุกเนี่ยจะหนึบๆ เล็กๆ พอดีคำค่ะ ซึ่งถือว่าไม่แย่นะ อร่อยเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินชานมไข่มุกชุนช่วยถังเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปถ่ายรูปกับตึก ไทเป 101 ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในจุดไทเป 101 นะ ก็คือ มันจะอยู่รอบๆข้างนั่นเองค่ะ ซึ่งเราเห็นเลฟแล้วแบบอุ้ยสวยมาก เราก็เลยจะไปตามเลฟกันค่ะ ซึ่งเราได้นั่งสาย 387 นะคะ ที่จะไปลงWorld Trade Center นะคะไทเป World Trade Center นะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถอยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราลงสาย 37 มานะคะ มันก็เดินข้ามฝั่งมานะคะ ก็จะเป็นเนินหลาย ๆ เนินเลยค่ะ ก็จะอยู่ตรงบ้านทหารเก่านะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าหมู่บ้านทหารเก่านะคะ เนื่องจากที่ตอนนี้แสงมันไม่ค่อยมี เพราะว่าหมู่บ้านทหารเก่าอ่ะเราว่าถ่ายรูปตอนแสงสวยน่าจะสวย เราอาจจะเก็บไปไว้วันสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะจะเป็นเนินนะคะ ที่เห็นตึกไทเป 101 เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานที่อนุสรณ์สถานของเจียงไคเชกแล้วค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารู้จักประวัติคร่าวๆของเจียงไคเชกและจะเก็บบรรยากาศสวยๆที่เจียงไคเชก Memorial Hall มาฝากค่ะ
โอเคค่ะ เรามารู้จักสถานที่แห่งนี้กันดีกว่าค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงนายพลเจียงไคเชก ประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวัน และเป็นอดีตผู้นำทางการเมืองและการทหารของจีน ภายใต้พรรคก๊กมินตั๋ง ตั้งแต่พ่ายแพ้ให้กับประธานเหมาเจ๋อตงในสงครามการเมือง จึงได้ย้ายมาหลบอยู่ที่เกาะไต้หวัน และได้เสียชีวิตลงเมื่อพ.ศ. 2518 ในปีต่อมาสภาบริหารของไต้หวันจึงได้เริ่มก่อสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ขึ้น เป็นอาคารสีขาว ทั้งหมด 4 ด้าน มีหลังคาทรงแปดเหลี่ยมสีน้ำเงิน แบบสถาปัตยกรรมจีน และมีบันไดด้านหน้า 89 ขั้น ซึ่งเท่ากับอายุของนายพลเจียงไคเชก โดยภายในจะมีรูปปั้นของนายพลเจียงไคเชกที่ทำมาจากทองสำริด โดยต่อมาคณะกรรมการความยุติธรรมของไต้หวัน ได้ยื่นการขอรื้อถอนรูปปั้นขนาดยักษ์นี้ออก เนื่องจากปัจจุบันคนรุ่นใหม่จำนวนมากมองว่า เพราะในสมัยก่อนมีการใช้กำลังทหารเข่นฆ่าผู้เห็นต่างเป็นจำนวนมาก และนายพลเจียงไคเชกยังเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นความเป็นรัฐบาลจีน ซึ่งคนไต้หวันเองไม่ได้อยากจะให้ทุกคนเหมารวมว่าคนไต้หวันนั้นเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเรายังไม่ได้รับบทสรุปของเรื่องนี้ว่าจะถูกรื้อถอนออกหรือไม่ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของสถานที่นี้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะไปเจียงไคเชกกันมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปจุดนี้เลยค่ะทุกคนนี่เราเห็นในเล็บคือสวยมากเราต้องไปถ่ายตอนกลางคืน เพราะว่าจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ชื่อ ทาเคโมระอิซาคายะนั่นเองค่ะ แล้วก็จะไปยืนถ่ายตรงนั้นเลย เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยตึกไทเป101นะคะ จะเปิดไฟประดับแล้วก็มีโคมไฟแดงๆเนี่ยมันเลยดูสวยมากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตรงนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเราจะขึ้นรถเมล์สาย 22 ไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้านทาเกโมยะอิซากายะนะคะ ที่จะเป็นเห็นตึกไทเป101แบบตอนประดับไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอัดวิดีโอแล้วก็เก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ถนนซี่มิตติ้งแล้วค่ะ ก็คือมันใกล้ที่พักมาก เราก็เลยมาหาของกินก็คือชาบูนั่นเองนะคะ ตอนแรกอ่ะเราจะกินร้านนิวหมาล่าฮอตพอตพาสใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนค่ะ เพราะว่ารอคิวนานมาก เพราะว่าเรามาถึงค่อนข้างที่จะดึกเนาะ แล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นร้าน Emperor Period Hot Pot นั่นเองค่ะ แต่ร้านนี้มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะทุกคน แต่ว่ามันแบบมีแบบเป็น à la carte มีเนื้อมีหมูให้เลือกหลายอย่างมาก แล้วก็มีไอติมไม่อั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งโถเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นหม้อแบบ สีเงินเงินอย่างนี้เลย เราเลือกเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะ กับซุปกระดูกหมูนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ insert ภาพสวยๆจากที่ร้าน Emperor Period Hot Pot มาให้ดูค่ะ แต่ขอลองชิมก่อนได้ไหม ที่นี่มีน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายให้ด้วยนะคะทุกคน
Oh yeah.
นี่เราก็ตักมาแล้วเรียบร้อย ดีมาก เด้งมาก อร่อยสุดๆเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะทานฮอตพอตกันเสร็จแล้วนะคะ โรงแรมเราที่เรานอนคืนนี้นะคะคือ Hotel Papavel นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนะคะจะตกแต่งแนวสไตล์ loft นั่นเองค่ะ อย่างที่ insert ไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ